ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมได้นำสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรคหัวใจเฉียบพลันมาพูดคุยกันนะครับซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเรียนรู้เพื่อที่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะไปพบเจอผู้ป่วยหรือเราเองเนี่ยมีอาการดังกล่าวเราจะได้สามารถป้องกันและช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีนะครับลองมาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับ ครับกรณีที่นายแพทย์อัษฎางค์รวยอาจินรองอธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขได้เสียชีวิตด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันในระหว่างที่เข้าร่วมกิจกรรมการวิ่งถิ่นวีรชนมินิฮาฟมาราธอนครั้งที่สี่ณอุทยานวีรชนค่ายบางระจันอำเภอค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีเมื่อช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ นายแพทย์สมศักดิ์อักขสินอธิบดีกรมการแพทย์ ได้เปิดเผยนะครับว่าโรคหัวใจกำเริบเฉียบพลันเนี่ยเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตในผู้ใหญ่ซึ่งพบได้บ่อยตั้งแต่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ สาเหตุอาจเกิดได้จากกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันที่มีสาเหตุจากหลอดเลือดหัวใจตีบหรืออุดตันชนิดเฉียบพลันจึงส่งผลให้คนไข้เนี่ยมีอาการเจ็บหน้าอกบริเวณซีกซ้ายและอาจจะมีร้าวไปที่แขนซ้ายหรือร้าวไปที่กรามร่วมกับมีอาการเหงื่อออกมือเท้าเย็นวิงเวียนจะเป็นลมหมดแรงคลื่นไส้อาเจียนหายใจไม่อิ่ม ซึ่งผู้ป่วยเสียชีวิตก่อนที่จะถึงโรงพยาบาลนะครับส่วนใหญ่สาเหตุเนี่ยเป็นผลมาจากหัวใจห้องล่างเต้นผิดจังหวะชนิดร้ายแรงปัจจัยเสี่ยงที่สำคัญที่ทำให้เกิดโรคหัวใจกำเริบเฉียบพลันเนี่ยก็คือการสูบบุหรี่โรคเบาหวานความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงภาวะอ้วนลงพุงการบริโภคอาหารที่มีไขมันทรานแต่อย่างไรก็ดีนะครับอาการโรคหัวใจกำเริบเฉียบพลันอาจเกิดขึ้นได้ในผู้ป่วยที่ไม่มีปัจจัยเสี่ยงดังที่กล่าวมานะครับ ทางด้านนายแพทย์อเนกกนกศิลป์ผู้อำนวยการสถาบันโรคทรวงอกได้กล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าโรคหัวใจกำเริบเฉียบพลันสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกสถานที่และทุกเวลาเช่นขณะออกกำลังกายหรือแม้กระทั่งนอนหลับพักผ่อนในกรณีที่ผู้ป่วยมีอาการแต่ยังรู้สึกตัวดีต้องรีบมาโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดนะครับส่วนในกรณีที่ผู้ป่วยหมดสติผู้ที่เห็นเหตุการณ์ซึ่งหน้าจะต้องมีความรู้ในเรื่องของการกู้ชีพขั้นพื้นฐานหรือ ซี พี อาร์ และรู้จักการใช้เครื่องกระตุ้นหัวใจหรือเครื่อง เอ อี ดี ก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลปัจจุบันกระทรวงสาธารณสุขมีระบบการแพทย์ฉุกเฉินที่เรียกว่าระบบช่องทางด่วนโดยติดต่อหมายเลข หนึ่งหก กหกเก้า เพื่อนำตัวส่งผู้ป่วยเข้ารับการรักษาเบื้องต้นและส่งต่อไปยังโรงพยาบาลที่มีศักยภาพสูงกว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันจากหลอดเลือดหัวใจอุดตันจะต้องได้รับการรักษาทันทีด้วยการให้ยาละลายลิ่มเลือดหรือการสวนหัวใจเพื่อทำบอลลูนซึ่งมีระยะเวลาที่เป็นนาทีทอง หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีในการเปิดหลอดเลือดหัวใจเพื่อลดอัตราการเสียชีวิตนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนายแพทย์อเนกยังได้กล่าวต่อนะครับว่าภายหลังการรักษาผู้ป่วยต้องรับประทานยาที่แพทย์สั่งอย่างเคร่งครัดและควบคุมปัจจัยเสี่ยงดังกล่าวด้วยการมาพบแพทย์ตามนัดควบคุมอาหารหลีกเลี่ยงอาหารหวานมันเค็มงดสูบบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอตามคำแนะนำของแพทย์หากพบว่าอาการผิดปกติเช่นเจ็บแน่นหน้าอกเวลาออกแรงเหนื่อยง่ายหอบเหนื่อยนอนราบไม่ได้ขาบวมกดแล้วบุ๋มให้รีบมาพบแพทย์ทันทีนะครับและนี่ก็คือสาระความรู้ในเรื่องของโรคหัวใจกำเริบเฉียบพลันนะครับซึ่งมีเวลานาทีทองเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีในการช่วยเหลือผู้ป่วย ครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ